ไฮโซสุดเจ๋ง ปั้นแบรนด์ขนมไทย ครองใจคนรักของหวาน เอม วรสุดา แพ่งสภา หลงรักการทำเบเกอรี่มาตั้งแต่เด็ก ศึกษาจากหนังสือบ้างทางออนไลน์บ้าง ประกอบกับพรสวรรค์ส่วนตัว จนขึ้นแท่นเป็นเชฟสาวเก่งแห่ง Stay High Bakery ที่ขายผ่านอินสตาแกรม โบ มนริสา ลีนุตพงษ์ ที่ชื่นชอบขนมไทยมาตั้งแต่เด็ก เมื่อถึงเวลาเธอจึงไปเข้าคอร์สที่โรงเรียนสอนทำขนมไทยสูตรโบราณบุษบาบัน เพื่อมาทำขนมไทยประยุกต์ทานเอง และเมื่อรสชาติเข้าที่ เธอก็พร้อมแบ่งปันความอร่อยทางออนไลน์ และออฟไลน์ ผ่านร้าน Cafe at Ease by Monrissa สันติมา เทพหัสดิน ณ อยุธยา กับธุรกิจไอศกรีมโฮมเมดเพื่อสุขภาพ และไอศกรีมผลไม้ โคเนโฮ โคโค ที่ปราศจากน้ำตาลและกลิ่นปรุงแต่งใดๆ อธิตา สุธาดารัตน์ แบรนด์ขนมไทยออนไลน์ อธิตาสวีทโฮม คอนเซปต์ Art and Gift นำเทคนิคการไล่สีของงานศิลป์มาใช้ให้ขนมสวยอย่างอลัวกุหลาบ รสหวานละมุนและหอมควันเทียนอีกด้วย ดวงกมลเวปุระ วาเกนเซน วางมือจากการทำธุรกิจนำเข้าเครื่องเสียง Bang & Olufsen จึงมีเวลามาทำแพรคิทเช่น เปิดเตาอบขนม ขายออนไลน์กว่า 10 เมนู รังสรรค์จากวัตถุดิบคุณภาพโดยทำเองทุกขั้นตอน มลชา สกุลไทย สังขยาดั่งใจบายแม่อุ สังขยาสูตรโบราณดั้งเดิมกว่า 60 ปี สูตรของป้าสมใจ ลือพานิช ทิติยา หุนตระกูล ร้านเค้กแฮนด์เมด Bake Ministry กับเค้กสวยงามในโอกาสต่างๆ และคุกกี้สดใหม่รูปทรงแปลกๆ เช่น ไม้กวาด กระเป๋าแบรนด์เนม และการ์ตูน มลดา พงพาณิชย์ เปิดครัวที่บ้าน ทำแบรนด์มลดาคิทเช่น นำผลไม้ชนิดต่างๆ เช่น บลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ แอปเปิ้ล เชอร์รี่ มาทำเป็นหน้าของอัลมอนด์ครีมทาร์ตที่สดใหม่หอมหวาน ระริน ธรรมวัฒนะ ทำไอศกรีมสัญชาติไทยแท้ กัสแดมกู๊ด ซึ่งเป็นคราฟต์ไอศกรีมที่มีคาแรคเตอร์ของตัวเองมาได้ 7 ปีแล้ว ยศินี ณ นคร กับยศซี่บริสโตร รังสรรค์บราวนี่ลายหัวใจ สูตรที่เธอคิดค้นขึ้นเอง หวานฉ่ำเนื้อหนึบโดนใจ ณัฐพงษ์ เหมือนประสิทธิเวช ทำแบรนด์เบเกอร์กรุ๊ป รังสรรค์ขนมอบอย่างบราวนี่ คุกกี้ มัฟฟิน สารพัดหน้าสารพัดไส้ บรรจุในกล่องสวยงาม ภูผา เตชะณรงค์ จับมือกับหวานใจ มิ้นท์ ชาลิดา ทำไอศกรีมโฮมเมดแคลอรี่ต่ำ วัตถุดิบนำเข้าจากอิตาลี มินิโต้เจลาโต้ มีทั้งรสนมและรสผลไม้ ณชา จึงการกุล ขนมเพื่อสุขภาพแบรนด์คันนา และผลไม้แปรรูป ซึ่งทำจากผลไม้ธรรมชาติ 100% ไม่มีน้ำตาลและสารเจือปน ชนาการ ชัยศรี เจ้าของโรงเรียนสอนทำอาหารและทำขนม Sweet Story by ส้ม และร้านขนมไทยบ้านส้มขนมสวย แบบทันสมัยรสหวานพอดี หม่อมราชวงศ์โสรัตน์ วิสุทธิ กะหรี่ปั๊บไส้ไก่ชาววังท่านหญิง สูตรหม่อมเจ้าหญิง สุลับวันเลง เนื้อหนึบหนับต่างจากที่อื่น